อันว่าบุรุษนั้นไปแล้วอีกกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญได้ยินว่าอันว่าภิกษุทั้งหลายแม้ทั้งปวงเป็นผู้ชื่อว่าจุลปันธกะนั่นเทียวย่อมเป็นดังนี้อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าถ้าอย่างนั้นอันว่าท่านไปแล้วอันว่าภิกษุใดย่อมกล่าวว่าอันว่าเราเป็นผู้ชื่อว่าจุลปันธกะย่อมเป็นดังนี้ก่อนจงจับซึ่งภิกษุนั้นที่มือว่าภิกษุทั้งหลายผู้เหลือลงจักหายไปดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นได้กระทำแล้วอย่างนั้นในขณะนั้นนั่นเทียวอันว่าภิกษุทั้งหลายมีพันเป็นประมาณหายไปแล้วอันว่าพระเถระได้ไปแล้วกับด้วยบุรุษนั้น อันว่าพระศาสดาตรัสเรียกมาแล้วซึ่งหมอชีวกในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งกิจด้วยพัดว่าดูก่อนชีวกอันว่าเธอจงรับซึ่งบาทของจุลปันธกะเถิดอันว่าจุลปันธกะนี้จะกระทำซึ่งการอนุโมทนาแก่เธอดังนี้อันว่าหมอชีวกได้กระทำแล้วอย่างนั้นอันว่าพระเถระบรรลืออยู่บรรลือเพียงดังสีหะเป็นราวกะว่าสีหะหนุ่มเป็นยังปิฎกทั้งหลายสามให้กระชอนแล้วได้กระทำแล้วซึ่งการอนุโมทนาอันว่าพระศาสดาเสด็จลุกขึ้นแล้วจากอาสนะผู้อันหมู่แห่งภิกษุแวดล้อมแล้วเสด็จไปแล้วสู่วิหารครั้นเมื่อวัดอันภิกษุทั้งหลายแสดงแล้วเสด็จลุกขึ้นแล้วจากอาสนะประทับยืนแล้วที่หน้ามุขแห่งพระคันธกุฎีประทานแล้วซึ่งพระโอวาทแห่งพระสุคตตรัสบอกแล้วซึ่งกรรมฐานแก่หมู่แห่งภิกษุทรงส่งไปแล้วซึ่งหมู่แห่งภิกษุเสด็จเข้าไปแล้วสู่พระคันธกุฎีอันบุคคล อบแล้วด้วยของหอมอันบุคคลพึงยินดีด้วยดีเสด็จเข้าถึงแล้วซึ่งสีหไสยาโดยปรัดเบื้องขวา ต่อไปเป็นประโยคเก็ง ครั้งนั้นว่าภิกษุทั้งหลายประชุมกันแล้วข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวันเป็นราวกาว่าอันบุคคลแวดล้อมแล้วด้วยผ้าม่านอันเป็นวิการแห่งผ้ากระพลสีแดงเป็นนั่งแล้วปารภแล้วซึ่งคาถาอันแสดงซึ่งคุณของพระศาสดาว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายอันว่าพระมหาปันธกะไม่รู้อยู่ซึ่งอัธยาศัยของพระจุลปันธกะย่อมไม่อาจเพื่ออันยังพระจุลปันธกะให้เรียนเอาซึ่งคาถาหนึ่งโดยเดือนทั้งหลายสี่ ข้าออกแล้วจากวิหารด้วยความคิดว่าอันว่าพระจุลปันธกะนี้เป็นคนเขลาย่อมเป็นดังนี้แต่ว่าอันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานแล้วซึ่งพระหัตถ์กับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายในระหว่างแห่งพัดหนึ่งนั่นเทียวเพราะความที่แห่งพระองค์เป็นพระธรรมราชาผู้ยอดเยี่ยมอันว่าปิฎกทั้งหลายสามมาแล้วกับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายนั่นเทียวโอชื่อว่ากำลังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นกำลังใหญ่ย่อมเป็นดังนี้ครั้งนั้นอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วแห่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนี้